นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ครัวบ้านริมทุ่งครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้จะขอเสนอเมนู ไก่ เนี่ยก็
แกงอ่อมไก่แจ้
โอ้ แกงอ่อมไก่แจ้ครับ มาครับ เรามาดู
เอาเผาก่อน ขั้นแรกต้องเอาไปเผาก่อน
เผาไก่ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ วันนี้เป็นไก่แจ้ วันนี้ได้ไก่แจ้มา2ตัวครับ เอาเดี๋ยวเราจะแกงอ่อมครับ มาดูกันว่าน้ำแกงอ่อมของสูตรครัวบ้านริมทุ่งครับ มันเป็นยังไง ลองผ่อลองกอยกันเน้อ นี่ครับ โอ้ ย่างเสร็จแล้วครับ โอ้โห หอมขนาดเลย ไป ทำการกกเป็นตินเป็นติน หรือเป็นชิ้นเป็นชิ้น กกเป็นตินเป็นติน เอาเล็บมันออก ไตไก่ ซอย กกพอดีคำนะครับ โอ้ หอมขนาดใด นี่ครับ ถ้าเอาไปย่างก่อนนี่มันกลิ่นมันจะหอมขนาดครับ โอ้โห ฝนเริ่มมาครับ อากาศเย็นสบาย นี่ กกเรียบร้อยครับ เตรียมกระเทียมก่อน แกะหอมแดงครับ แล้วก็มีพริกป่น พริกป่นแดง พริกแห้งครับ พริกแห้งครับไปบดป่นละเอียด จักไคร้ครับ ซอยจักไคร้ตัวเนอร์ เตรียมข่าด้วยนะครับ ข่าหนุ่ม มีต้นหอมผักชี
บ่รู้สึก ถ้าใกล้จะสุกก็ใส่
ผักชีลาว
ใส่นี่ก็พอว่ะ
ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด นี่ มา เริ่มตำเครื่องปรุงกันแล้วครับ ตำกระเทียม ตำตะไคร้ หอมแดง รวมกันไปเลย
ใส่
ถอกพริกแห้งป่นลงไปเลย นี่กะเอานะครับ มักเผ็ดก็ใส่หนักหน่อยเนอะ ถ้าบ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยก็พอ ตามไปตัวกะปิครับ กะปิ สูตรครัวบ้านริมทุ่งนะครับเนี่ย ใส่น้ำปลาร้าสักนิดหน่อย ปลาห้าครับเนาะ แล้วก็ตำไปเลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาของพริกแกงอ่อมครับ ก็ชอบ หม้อตั้งเลยครับ เขาดังฐานเอาครับนี่ หม้อตั้ง เดี๋ยวเขาจะคั่วพริกแกงอ่อม ใส่น้ำมัน พืชลงไป นี่ คั่วกระเทียม มันหอมๆกันเนอะ เอาเครื่องลงเลย ลงคั่วลงไป ดังไฟ ใช้ถ่าน เตาเศรษฐี นี่ คั่วมันหอมๆ คั่วไปสักพัก มันมีกลิ่นหอมกันเนอะ ไก่ ที่เขากกไว้ ลงไปเลย นี่ครับ โอ้ คั่วมาสักพัก คั่วจนมันแห้งๆหอมๆละ เอาน้ำเข้าใส่ครับ นี่เริ่มเป็นแกงมาแล้วครับ รอมันเดือด หลังจากนั้นก็ เอาข่าลงไป เป็นข่าซอยนะครับ ที่เราซอยไว้ตอนแรกครับ ซอยต้นหอมผักชีครับ ผักชีลาว ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใบมะกรูด เราก็ฉีกเอาครับ นี่ครับ มันเดือดแล้ว ถ้ามันเดือดนี่คือเรา ต้มให้มันสุกเลยเนาะ แล้วก็เราก็ปรุงตัวนะครับ นี่ซุปไก่ก้อนลงไป นี่ ตามด้วยผงชูรส ตามด้วยรสดีครับ นี่ รสดี คนเข้ากัน โอ้โธ่ กินน้ำแกงอ่อม หลังจากนั้นเราก็เอาผักที่เราซอยลงไปเลยครับ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยครับ แกงอ่อมไก่แจ้ครับ โอ้โธ่ จากช่องครัวบ้านริมทุ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบเมนูนี้นะครับ แกงอ่อมไก่แจ้ครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ช่องครัวบ้านริมทุ่งตัวนะครับ